สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้เลิกงานแล้วจ้า พากลับบ้านจ้า พี่น้องสตรอเบอรี่ป่าหลายหลายแหม แต่ว่ามันเกิดอยู่ข้างทาง เขาเจ้าบ่ให้เก็บกินค่ะ เพราะว่าควันรถแหมจ้า สิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว พี่น้องเห็นบ่ ซูมเลยจ้ะบ่ลงรถ หลายคักพี่น้อง หลายคักพี่น้องเอ้ย แต่มันอยู่ข้างถนนเขาเจ้าบ่ให้เก็บ เพราะว่าควันรถมันถูกแล้ว มันบ่ดีเพิ่นว่ามันมันสกปรก ว่าจั่งซี้ล่ะจ้ะอากาศดีมื้อนี้มื้อเช้าฝนตกอยู่จ้ะแต่ว่าบ่าย มากะแดด มื้อแลงก็สิครึ้มอีกอยู่เพิ่นว่ามีลมพร้อม เสียงลมจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ งานแล้วพอดีกับเวลางานพอดีเลยจ้ะ พาพี่น้องไปเมืองอันนั้นอยู่ พี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งสตรอเบอรี่เด้อจ้ะเอ้ยมุสิกาเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งอีกเนาะ นี่เด้อจ้าพี่น้องนี่สุกแล้วจ้านี่ นี่นะ เริ่มสุกแล้วจ้านี่ อยากให้พี่น้องเห็นนำเนาะ เห็นมันสุกเนาะก็เลย เบิ่งนำกันเด้อจ้า อีกประมาณสามอาทิตย์ได้เก็บแท้จ้านี่ นี่จ้ะ ยังเปรี้ยวอยู่จ้ะ สุกละ